บักใหญ่เลย สวัสดีครับต้อนรับพี่น้องเบิดสุขุสุคนครับ เข้าสู่ช่อง Jack Channel ครับพ้อกันยามแลงๆเด้อพี่น้องเด้อพาพี่น้องมาห้วยหลวงคือเก่านะครับพามาหาหน่อไม้กะสะนะครับ ไปเบิ่งกันไปลุ้นกันเนาะครับว่ามื้อนี้สิหมานบ่เนาะครับ อันนี้ผมก็เคยมาเทื่อแรกนะครับเด้อคลิปก่อนๆนั้นที่ไปหาบ่แม่นหม่องนี้นะครับเด้ออันนี้ผมมาเทื่อแรกนะครับแล้วก็มาคนเดียวนะครับก่อนที่สิไปเบิ่งนะครับ ฝากพี่น้องกดติดตามให้ผมนำนะครับ แล้วก็ฝากเพจผมนำนะครับชื่อ Jack Channel คือกันนะครับ เอาไปขั้นพร้อมแล้วครับไปลุ้นไปเบิ่งนำกันครับ ประเดิมแหนงแรกครับ ใกล้ทางนี่เด้อครับเด้อ นี่ อีกอันหนึงอยู่ข้างในครับ แหนงบักใหญ่เลย มันจะมีแต่เป็นแหนงนะครับ เป็นหนอบ่ทันได้มีนะครับ อันนี้เพิ่งเข้ามาก่อแรก แต่ว่าก็มีฮอยคนหาแล้วเด้อครับเด้อ นี่ อีก อีกแหนงน้อยๆนึงครับ เก็บไปเทื่อละหน่อยครับ สิมีหน่อใหญ่ให้ เบิ่งบ่เนาะ ค่อยไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ หม้องหนึ่ง ว่าแหนงน้อยนี่คนก็มาหาหลายเลยครับเนี่ย นี่ บ่น้อยปานใดเด้อครับเด้องามๆเลยพอแกง อือฮอยคนมาหักเอาอยู่นะครับ มีสองแหนง อยู่ข้างหลังแหนงนี่ มีแต่แหนงประมาณนี้นะครับเด้อ อันนี้ก็มาเกิดอันเดียวจั่งซี้ มันก็คือเดียว ย่างมาตั้งไกลครับ มีจักหน่ออยู่นี่ สามกิโล กิโลละหน่อพี่น้องครับ แซ่บเลยครับหน่อไม้ยามแลง อันก่อนที่ได้อันนั้นผมก็เอาไปต้ม สามหน่องามๆเลยครับ ไปครับย่างต่อ หน่อนี้ได้บ่ หน่อนี้น้อยโพดครับบ่เอา ได้หน่อเดียว ขากลับนี่ได้ย่างไกลเลยครับพี่น้องครับ ประมาณสองโลกว่า เพราะว่าผมสิย่างบูป่าขึ้นไปบ่ได้ครับ ป่ามันไกลแรงนะครับ มันสิค่ำ อันนี้ก็สี่โมงแล้ว มาคนเดียวนะ โอ้ ไคอยู่ครับมีหน่อใหญ่อยู่ แหนงหน่อยหนึ่ง อืมอันนี้มันหน่อนางดินบ่ สิได้ย่างทั้งทางลาดยางครับบ่กล้าบูป่าไป โอ้ย งามอยู่เดะครับเด้ นี่ครับเขากอนี่ มีหน่อบักใหญ่เลยพุ่น แล้วก็มานี่อีก อีกสองหน่ออยู่นี่ อือหือ อือ ผมเนี่ยอันนี้ได้หน่อยเดียว ได้แต่ปลาย นี่ครับสองหน่อมีแต่หน่อประมาณนี้นะครับเด้อหน่อไม้ยามแล้ง ผมเอาเสียมมาบ่ได้นะครับเด้อ ก็เลยได้ใส่มีด มันอยู่ข้างในครับนี่ โอ้ฮอยคนหาหลายคือกันเด้อครับเด้อ มีแต่ฮอยคนขุดครับเด้อ นี่ครับแหนงหนึ่งอยู่ข้างในนี่ โอ้สองแหนงสองแหนงเด้อพี่น้องเด้อ พี่อยู่ข้างในพี่ เห็นบ่บุ นี่ สองแหนงพี่เมืองผมเข้ามา หก กำลังสิค่ำแล้วเดี๋ยวก็ได้ออกไปแล้วครับไป มีหนึ่งหน่อ แหนง ปาดโธ่ครับ พุ้นน่ะ บักใหญ่เลย โยนออกไปทางนอกก่อนครับ โอ้ อันนั้นเอาบ่ได้ อยู่ข้างในนะครับ หน่อใหญ่คือกัน หกแฮงนะครับเด้อ พี่น้องเพิ่นว่าคือบ่ถางหนามออกก่อนนะครับ ถางออกได้มันก็บ่เบิดเด้อครับ มันหลายแฮงนะครับหนาม ไปครับ ออกไปข้างนอกดีกว่า เอาป่องอ่อนป่องหนึ่ง หาอีกจักกอสองกอก็ออกแล้วครับพี่น้องครับ ค่ำแล้ว อืม หน่อแดงๆงามๆเลย อันนี้ได้ปะ โอ้ อันนี้ก็งามเหมือนกันครับ ได้อยู่ เอาก่อน อยู่ข้างใน นี่มีสามหน่อ ป่าหน่อไม้หลายอยู่ครับ เดี๋ยวสิมาอีกอยู่ เทื่อหน้า อยู่ข้างในพี้ เอ้า บ่ได้ ได้หน่อเดียว พี่น้องท่านใดที่เพิ่งเข้ามารับชมใหม่ๆนะครับเด้อ ฝากกดติดตามให้ผมนำนะครับเด้อ ป่านี่ก็พอได้อยู่ครับพี่น้องครับ หลายเติบ มีแต่หน่องามๆครับ อันนี้ผมเลือกเอาเด้อครับนี่ ได้ตั้งหลายเลย โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องครับ ค่ำแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตกลับก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวย่างไปหารถจอดรถไว้ไกลนะครับ ค่อยพ้อกันมื้อหน้านะครับ ถ้าพี่น้องมักคลิปแบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์ผมนำนะครับ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ มื้อนี้ลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้ครับ ค่อยพ้อกันมื้อหน้าครับ สวัสดีครับ